สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ นี่ครับผมเข้าแบบไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ราดน้ำเรียบร้อย หนึ่ง สอง หกเก้า หกเก้าความกว้างประมาณกี่เมตรกับพี่5 เมตรกว่าเหรอ5 เมตรหรือ6 เมตรประมาณนี้นะ ลืมตามปีจังนะครับผมนะว่าประตูกว้างเท่าไรนะ6 ก้าวนะครับลุงเดียกาวของลุงเดีย มาต่ำกว่า5 เมตร นะครับ เดี๋ยวแทงตะลับเม็ดแล้วก็ เอา ขาติดแต่จริงนะครับผมจะแจ้งให้ FC ดูนะครับผมเนาะว่าประตูเข้าออกมันกว้างกี่เมตรเนาะ อันนี้กล่าวๆครับตะกี้ลุงเดียกาวค่ะ ได้ประมาณ6 ก้าวครับ เดี๋ยวพอเป็นเจ้าเดี๋ยวก็แทงมันจะเป๊ะกว่าครับ เราไม่ได้ตามนะครับตามแบบ นี่ตอนนี้ก็เข้าแบบนะครับ ได้แล้ว2ล็อกนะครับเหลืออีก1ล็อกแล้วก็ราดน้ำเรียบร้อย พร้อมเท ถ้ารถปูนมาเร็วนะครับ แบบเพราะว่าสั่งดำสั่งไม่เยอะนะครับผมเนาะ แต่พอสั่งไม่เยอะก็ประมาณนั้นแหละครับคือประมาณว่าเขาก็ต้องไปคิวที่ว่าลูกค้าที่สั่งเจ้าเยอะๆก่อนรอครับ แต่นานก็ยังปีจังได้บอกนะครับผมนะ ถ้า เป็น2-3 ชั่วโมงก็กวนกันเองดีกว่าครับ แค่1 คิว1 คิวมันก็ประมาณ4 กะบา 4-5 กะบา ก็กวนกันเองดีกว่า กัน2-3 ชั่วโมงเสร็จเร็วครับ หลายๆคนรุมกันพักเดียว บังไฟจุดอีกแล้วครับ FC นู่น จุดขอฝนกันอีกแล้ว จุดทุกวันกับช่วงนี้ขอฝน ดีๆอย่ากินน้ำปูนเยอะ น้ำสะอาดนี่แหละครับผม น้ำก็สูบใส่นะครับผมนะดีๆพอแล้วดีๆ ประมาณ5 เมตรหรือ6 เมตรนะครับผมรถมารถมามานี่มาเข้ามาเข้ามาเร็ว รถมา ยายรู้จัก รถมา ตอนนี้ก็เสร็จสับ ยังมีอีกฝั่งนะครับผมนะก็บอเนาะ การเสร็จการขอดินนี้นะครับเป็นเจนนะครับจำปีบอกว่าน่าจะ ก็ยึดพักสักอาทิตย์ จะไปลุยงาน อีกทีต่อกับผักให้มันปูนได้นะครับกองได้ดินได้มันเซ็ตตัวนะครับผมเนาะ แล้วก็ผักเนื้อให้ลูกน้องบางนะครับผมนะวันสองวันสามวันก็ว่าไปเนาะ เราลุยกันมาเต็มที่ นะครับงานไปเร็วมากครับผม ทุกคนขยันครับ ลุยกันให้เต็มที่ ก็พักอ้ายเมื่อยอ้ายลานะครับ ไม่ถึงอาทิตย์แล้วครับก็พักสัก2-3 วัน ประมาณนั้นแหละ แต่ก็เกกตุราส่วนตัวกันนะครับ กับงานตัวอื่นกันครับ ก็พอตื้อว่าไปเร็วมากๆครับ มันเดินแตกลงเดียวเกือบลม อย่ากวนอย่ากวนมาเนี่ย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  มาเร็ว ไปทุ่งนาเลยไป ไปเล่นทุ่งนาไป ไปเลย ไปไปตามกันไปไป รถมารถมา ไปเร็ว ไหลไปตรงหน้าก่อนครับกวนจัง นี่เลือดตรงนี้อยู่อีก หนึ่งล็อกนะครับหนึ่งบล็อก
อย่าว่าแล้วหนู ถ้าน้ำนิ่งตัวจะเอาเนาะ
ครึมฝนมาอีกแล้วนะครับ FC ตะกี้เอ็นปาวันบอกนะครับ ดินเม็ดมาน้อยๆนะครับผม สงสัยจุดให้บังไฟครับผมตกให้บังไฟนิดนึง เพราะบังไฟเล็ก <laughs> ไม่ใช่บังไฟลาน ก็เลย นิดเดียวพอ โอเคครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับหลังจาก เทได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากๆครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม